สนใจสั่งซื้อสินค้ากดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตสินค้าโปรแรงๆจาก Lazada และ Shopee ให้ทุกวันนะครับ
Please stop. Stop!
Wait, no, I kept your secret. I did, just as I promised.
Yes, that would be.
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Unique Projector นะครับจะมานำเสนอนะครับสินค้าใหม่ของเรานะครับ นั่นก็คือนะครับ Anycast M เก้า Plus นะครับ ย้ำนะครับ Anycast M เก้า Plus นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าที่มาใหม่นะครับ แล้วก็เป็นสินค้าใหม่ของทางร้านเรานั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ทำให้หน้าจอมือถือนะไม่ว่าจะเป็น Android นะครับ Oppo Huawei Samsung Sony สารพัดเลยนะที่เป็น Android นะครับ หรือไม่ก็จะเป็น iOS ไม่ว่าจะเป็น iPhone iPad หรือจะเป็นเครื่อง Mac นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Windows นะคอมพิวเตอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น สารพัดยี่ห้อนะครับที่เป็น Windows สิบ นะครับ สามารถที่จะส่งสัญญาณนะจากมือถือเนี่ยจากอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับออกไปจอมอนิเตอร์ไม่ว่าจะเป็นจอทีวีนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ต่างๆ หรือไม่ว่าจะเป็นจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆนะครับ ออกไปได้โดย แบบไร้สายโดยง่ายๆนั่นเองนะครับ ย้ำนะครับก็คือง่ายๆนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย มาดูข้างในด้วยกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง พอแกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอนะครับตัว Anycast ตัวนี้ แล้วก็ด้านในนะครับก็จะมีอุปกรณ์ก็จะเป็นนะครับ ส่วน Anycast นะครับ ก็วิธีการแกะนะครับ ก็ให้เอามือสอดเข้าไปแล้วก็ดันขึ้นมาอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็จะทำให้กล่องเราไม่เสียหายนะครับผม โอเคนะครับ อ่ะ นี้นะครับ นี่คือตัว Anycast นะครับ ที่ผมพูดถึงของเราเนี่ยมีสองเวอร์ชันนะครับ จะเป็น M4 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเก่าแล้วกับตัวนี้นะครับเป็น M9 Plus นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Anycast นะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานนะฮะ ใครเอาไปแล้วถ้าอ่านคู่มือนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เรามีคู่มือของเราให้นะครับผมหรือจะเป็นช่อง YouTube ของเราเองนี่แหละนะครับ จะเป็นจะมีวิธีการสอนการใช้งานนะไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสายนะครับ ไฟเลี้ยงนั่นเองนะครับไฟเลี้ยงไฟเลี้ยงเอาไว้เชื่อมต่อกับตัว Anycast ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับจะเป็นตัว สำหรับ ปล่อยสัญญาณ WiFi ของ Anycast เนี่ยมาเชื่อมต่อกับมือถือของเรานั่นเอง ตรงนี้นะครับก็เอาไว้เชื่อมต่อไฟเลี้ยงนะครับผมโอเคนะครับ วิธีการก็สามารถไปดูได้นะครับ ก็แค่เอาเสียบเข้าไปแล้วก็เอามือถือของเราเนี่ยนะครับ เปิดขึ้นมานะก็เชื่อมต่อสัญญาณของตัว Anycast แล้วก็จากนั้นก็สามารถที่จะให้ตัวมือถือของเราเนี่ยนะครับ ส่งสัญญาณไปที่จอทีวีได้นั่นเองทำให้หน้าจอแค่มือถือเล็กๆของเราเนี่ยนะครับ สามารถขึ้นจอทีวีได้เลยนะครับจอโปรเจคเตอร์นะครับ ที่มีช่อง HDMI เนี่ยหรือแม้กระทั่งพวกที่เป็นอุปกรณ์เครื่องมอนิเตอร์ใหญ่ๆนะครับ สามารถที่จะส่งสัญญาณขึ้นไปได้ง่ายมากๆเลยผ่านอุปกรณ์มือถือของเรานั่นเองนะครับผม ถามว่าดีกว่ารุ่นเก่ายังไง ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่อัปเกรดเวอร์ชันขึ้นมาจากตัวเรียกว่าที่เป็น M4 นะตัว M4 ตัวนี้นะครับผม นะครับ อัปเกรดจากตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำให้นะครับแก้ปัญหาเรื่องพวกปัญหาพวก bug ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เปิด YouTube แล้วนะครับ เชื่อมต่อไม่ได้ติดต่อยากนะครับ ตัว M9 เนี่ยนะครับแก้ปัญหาทุกอย่างจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่ไม่ smooth เนี่ยนะครับ พอ M9 มาปั๊บเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากครับ Time Lapse เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อจากมือถือนะครับ เปิดยังไงนะครับ ตัวมือถือเนี่ยก็ทำตามทุกอย่าง แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ส่งสัญญาณได้ไกลมากๆ ไกลแบบเกิน สามสิบ เมตรนะครับ แบบว่าแค่เอามือถือเนี่ยเดินลองทดสอบเดินออกไปจากนอกบ้านนะครับ ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เล่นได้นะครับ สุดยอดมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เล่นไม่กระตุกนะครับ ที่สำคัญเลยคือไม่มีกระตุกเลยนะครับ ผมลองเอาตัวมือถือของผมเองเนี่ยนะครับ ทดสอบนะครับ เล่นต่างๆเลยว่าจะเป็นเล่น YouTube ขนาดที่เป็นพวก โฟร์ เค นะครับ เล่นแบบ High Def เลยนะครับ ก็ยังไม่กระตุกนะครับ ถือว่าแรงมากๆครับ ตัวนี้นะครับ M เก้า ตัวนี้นะครับ แรงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีนะตัว M โฟร์ อยู่แล้วนะครับ สามารถซื้อเพิ่มได้นะ M เก้า จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ ส่วนใครยังไม่มีทั้ง M โฟร์ และไม่มีทั้ง M เก้า นะครับ แนะนำมาตัวนี้เลยนะ ไม่ต้องไปตัวอื่นนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะที่ท่านต้องซื้อนะครับผม แล้วก็ถ้ามีใครถามว่าใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ทำทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาตัวมือถือเป็นการแชร์หน้าจอนะไม่ว่าจะเป็นแชร์รูปภาพแชร์เพลงนะ เล่น YouTube เล่นเน็ต เล่นเกม เล่นสารพัดครับ สามารถที่จะเล่นจากมือถือของเราเนี่ยนะครับ มือถือของเราเห็นยังไง ไอจอทีวีก็จะเห็นตามนั่นแหละครับ หลักการของมันนะ ถามว่ามีจ่ายรายเดือนไหมนะครับ อันนี้นะไม่มีรายเดือนเลยนะครับ ซื้ออย่างเดียวซื้อขาดเลยนะ ไม่มีรายเดือนนะครับ เพราะว่ามันเป็นทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อมือถือของเราเนี่ยไปที่ตัวทีวีเท่านั้นนะครับ ตัวเล่นของเราคือยังเป็นตัวมือถือของเราอยู่ เราจ่ายค่าหนังค่าอะไรเนี่ยยังเป็นหน้าที่ของพวกมือถือเรานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยง่ายๆเลยทำให้มือถือเราส่งไปจอทีวีนั่นเองนะครับ นั่งอยู่โซฟาจิบเบียร์ชิลๆส่ง มือถือเนี่ยไปดูออกทีวีได้นะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ ล้ำ smooth ดีเยี่ยมเลยนะ แนะนำเลยนะครับ
สนใจสั่งซื้อสินค้ากดลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่ออัปเดตสินค้าโปรแรงๆจาก Lazada และ Shopee ให้ทุกวันนะครับ